และมันออก RPD ไง
มันไปเอาตัวละครเดิมมาไอ้เหี้ย
ไม่มี9วิแต่เครื่องไม่หมดกำลังนะ สวย สวยเลย ของชอบของครอบครัว ของชอบของครอบครัวเลยอย่างนี้ สวยเลย
แล้วกูมองไม่เห็นแล้วกูบอกไม่เห็นมึงไงแล้วกูก็บอกว่าไม่เห็นมึง
สวยเลย ไม่มีแต่เครื่องหมดกำลังก็สวยเลย
ไม่ให้ออกไป
เพื่อนๆน่าจะช่วยกันได้ครับเขาน่าจะมาด้วยกันนะเขามีไฟฉายตั้ง3กระบอก
เฮ้ย ทำอยู่เปล่าทำอยู่เปล่า แบบปัดเหมือนเต้นไงเอา
โอ้โหดูดิดู perk ดิความดีของ perk ครับ
เอาเปล่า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 
มัน hack map อะ เรียบร้อย เดดล็อก
เฮ้ยเราแบบไอ้โดนเปลี่ยนไปไก่งวงก่อนเลย
ไม่มีบาร์บีคิว ไม่ฝั่งนี้เปิดเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวอันนั้นแหละ แล้วก็ไอ้ปรับไปเหมือนเดิม เอากันเอากัน
อยู่ข้างบน โอเค ของเล่น
ไก่งงพวกคุณหน่อยไหม
อ๋อฝั่งนู้นเปิด ไม่มีทืบออร่า
ต้องอยู่ตรงกลางวะ
แบบนี้เราช่วยได้
ไม่ ไม่ ไอ้โดดห่วงอะไรเงี้ย
เรียบร้อย ช่วยลบออร่าครับ perk บิดเบือนอะ ช่วยลบออร่าทุกอย่างเกี่ยวกับออร่าจะไม่เห็น
ไอ้ตรงกันเลยตรงกันเลยตัดมาตรง
และไม่มีแทงหลังด้วย
แล้วตรงกันตรงกันทำให้ตรงกันทำให้ตรงกัน แบบตรงตรงตรงเหมือนไม้บรรทัดเลย เฮ้ย แป๊บนึง ผลมันสามารถกดอันนี้ได้วะ พยายามจัดไอ้
เหี้ยแล้วไอสัตว์ แย่แล้วทุกคน โอ้โหแย่ว่ะ โอ้โหไม่คิดว่าจะมาครับ สวยดิ สวยดิ สวยดีครับ สวยดีครับ
มีมันเมื่อก่อนมันเป็นต้องเป็นโค้ดใส่เพลงเว้ยแต่ทำไม่ได้ละ
สวยดีครับ เครื่องนู้นน่าจะล็อก
เมเอาไปตัดมันเม
เข้าไปข้างใน
ถ่ายไปแล้วแป๊บนึงถ่ายกัน ทำอะไรอ้าวเปิดเดินหน้าไอ้เหี้ย ก่อน
ไปแล้ว
ไม่ไปซิตี้บ้านนาเออ
โอกาสรอดเยอะมากนะเซตเนี้ยผมบอกให้ครับ ไม่ต้องจูเก่งอ่ะเอาง่ายๆอย่างที่ผมเคยแนะนำไปไม่ต้องจูเก่งหรอกครับ
นี่ไง ไปแล้ว พร้อมละไก่งวง 5ตัวพร้อม
แค่เราเนียนให้เก่ง ใช้ perk ให้เป็น แล้วก็เวลาเล่นโซโล่อ่ะไม่ต้องไปแบบ
ไอ้
ไปอะไรมากครับ
ออกไอ้หมีออกเดี๋ยวกูออกตาม
เห็นแก่ตัวได้ก็เห็นแก่ตัวไปบ้าง อันไหนช่วยได้ก็ช่วยอันไหนช่วยไม่ได้ก็ปั่นก็ทำอย่างอื่นง่ายๆเลยเราเห็นเป็นตัวอยู่แล้วอะว่าเขาอยู่ไหนอะไรเขาเราสามารถแอบได้ยังไงเนี่ย
ถ่ายไปทีละตัวถ่ายไปทีละตัวถ่ายไปทีละตัว
ภูมิปัญญาสายหมอก perk บนอะ
เฮ้ยเราเสร็จเนี่ยเสร็จอันนี้ก็ที่บ้านครับผม
เราเห็นเป็นตัวอยู่แล้วอะ แต่ถ้าเราเจอปุ๊บเราแย่นะ แต่เซตเนี้ยมันจะแพ้พวกทางแพ้ทางพวกตัว stealth นะ
ไหนนะเมีย
พวกตัว stealth เนี่ยเราจะแพ้ทางมาก
ก็ปูไก่
แพ้ถึงแพ้มากเลยเพราะมันจะมาหาเราตอนไหนเราก็ไม่รู้อะ เริ่มผม deadlock
เข้ายังไง นี่คือ ไอ้มี
ใช้กุญแจ
ตั้ง
เห็นก็ใช้กุญแจ
เตรียมหมีเตรียม
อยู่นี่
อุ้ย
เราไปปั่นห้องสมุด ผมกำลังถามนะไม่เห็นพวกตัว stealth อะ
ไปแมปไม่มีเฮียอะไรเลย
มาหาเราแล้ว
แบบไหนนะ
อุ้ย
ไป เล่นโน้ตบุ๊กอยู่เฮ้ย การเล่นโน้ตบุ๊กอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวกูเอาไม้จิ้มหน้าแม่ง
ใช่ครับลินหายตัวอยู่ก็ไม่เห็น เครื่องฝั่งนู้นเยอะ
นะ
แต่เครื่องฝั่งนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวคือประเด็น
แย่งแย่งกู เออ
กลับไปทางนู้น
เฮ้ย ยังไม่ใช่ มี เคยเล่นแบบนี้เลยได้ไอ้เนี่ย เคยเล่น
ขอคลิปเช็คหน่อยครับ
ทำไง ทำไงก็ได้ทำไงก็ได้หมีให้หน้าเหมือนตอนนั้น
โอเคอยู่นี่ เพื่อนมันอยู่ฝั่งนู้นน่าจะเปิดประตูฝั่งนู้นอะ
มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแบบเนี้ย
อ้าวมันอยู่นี่
ที่บ้านนานะ บอกเลยเรือนเยอะ ไป ที่บ้านนาที่บ้านนาไปยกทับยกทับ ทับไก่
หลงไปแล้วเหรอ
ค่อยๆทำพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าทำพรุ่งนี้ก็ เอาตอนนี้เลยไม่มีรหัสแล้วนะ แป๊บนึง ไปรหัสไปนะ
ไอเคสฮิวเพื่อน
ก็
ประตูนี้แสดงว่ายังไม่ได้เปิด เพราะประตูหน้าก็ยังไม่ได้เปิด
โอฮาคุ
เสียงเดียวกด skill check ไม่โดนอ่ะ อยู่ข้างบนนี่มาแล้ว โอ้โห มึงต้องให้กูเปิดประตูด้วยให้ด้วยไหมอ่ะ มึงต้องให้กูเปิดประตูให้ด้วยไหมอ่ะกูปั่นให้กูช่วยให้ อยู่โน่น ล่าสุดไม่มีใครเปิดประตู
ใจเย็นๆให้
โซโล่อื่นอันนี้ดีครับอันนี้ดีสุดแล้ว แต่เราอย่าใช้กุญแจหมดนะทุกคนใช้กุญแจหมดเราเปิดท่อไม่ได้นะ ว่าอันขวาจะลบออร่า killer ครับเมื่อกี้เขามีบาร์บีคิวแล้วเขาจะไม่เห็นเราเรียบร้อย เกตเดนซาน เพื่อนก็ยังไม่เปิดประตูเดี๋ยวดูเลย เปิดแล้ว ไม่รู้จะเปิดทันไหมไม่ทัน เจอ
ไอ้ก็ไอ้ มึงเห็นตรงนั้นปะคนที่นั่งอยู่อะเนี่ย ผู้หญิงอะ ที่นั่งอยู่อะไอ้ผมสีขาวอะตรงเวทีอะไปเห็นปะ นี่ไอ้เหี้ยเวทีอยู่นี่เพื่อนนั่นน่ะไปเห็นปะเนี่ย ดู ไม่ไอ้เธอธรรมดาเปิดใหม่
ไปมาตายหมด
ทำไมยัง
เพื่อนนั้นเล่นใส่คาหมุยแน่เลย ข่วยเอ้ย แม่ง
เฮ้ย อันนี้แหละมีไม้แต่แค่แบบต้องเปลี่ยนแบบมันจะมีแบบว่าอะไรวะไอ้มันจะมีแบบว่าคนไม่มีไม้กับมีไม้อะ
เพื่อนมันเล่นใส่คามุยครับ โอ้โห
อย่า
ไม่พอด้วย
เก่ง
ถ้าผมกดกุญแจไม่ได้แล้วด้วย
ไปหาพวกมีไม้ไป ไอออกเข้าใหม่ก็ได้นะ
โอ้โหหายไปต่อหน้า หายไปต่อหน้าต่อตา เพื่อนมันเล่นเซตคามุยอ่ะ ขอกระเป๋าพยาบาลขอร้องหรือว่าต้องไปเก็บกระเป๋าเพื่อนเข้าไปอีกมิติหนึ่ง โหสวย อยู่กับเพื่อนข้างในมิติ เพราะฉะนั้นเราขึ้นได้จ้า ขออนุญาตให้เพิ่มกุญแจก่อนจ้า บาร์บีคิว แล้วเพื่อน เอ้า เพื่อนบอกกู
ก็ทำก็ได้
เราอยากช่วยเราอยากช่วยเราอยากช่วย บิดเบือนทำงาน รอยเท้าไม่โชว์ เจอ กูไปก็ได้เพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ยังเดินกลับมาหาพี่เหรอน้อง เดินมาหาพี่เหรอน้อง
มี มี ระวังมึงเชื่อป่ะกูยิงมึงปุ๊บมึงล้มเลยอะ
พี่ไม่ออกด้วยพี่ไปออกท่อให้ดู
อ้าวมันยิงกู
พี่ไปออกท่อให้ฟัง พี่จะไปออกท่อให้ฟังน้อง เสร็จพี่อ่ะประตูไม่ต้องเปิดพี่ก็ออกได้
ทำยากมันทำยาก
ยังไง
ไอ้ทำเหี้ยอะไรน่ะ ไอ้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อย อันนี้ RPD มาเล่นเรียบร้อย นี่ไงเซตโซโล่โหดนะเว้ยเซตเนี้ยแต่คือประเด็นคือเราแม่งต้องแบบว่าต้องแอบเก่งๆอ่ะจุกได้ระดับหนึ่งแอบเก่งๆเอาเป็นไว้ได้เอาเป็นว่าถ้าแอบเก่งๆแล้วแบบว่า killer ไม่เจอเราก็ไม่ล้มแล้วเหลือคนสุดท้ายอ่ะอย่างเงี้ยถ้าประตูไม่เปิดเรามีกุญแจเรามี perk มองท่อของลุงบินมีบิดเบือนลบออร่าทุกอย่างเปิดตู้กรีดเรามีอุ้มนก
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย มันไปตอนไหนวะน่ะ
เราแก้ทางเขาหมดเลยเพียงอย่างเดียวคือเซตเนี้ยแม่งแพ้พวก stealth มันแพ้พวก stealth เซตเนี้ยพวก wind walk พวก
ครับสวัสดีครับ
Ghostface พวกหมูเวลาย่อไมเคิลขั้นหนึ่งเนี่ยเซตเนี้ยเรียบร้อย แล้วก็อีก perk หนึ่งคือ perk แตกเครื่องแล้วหมดกำลังอ่ะ เรียบร้อยเลย